ผ้ามันไม่ได้เลยเออคือแบบเขาไม่ได้ใส่ เขาลอง ยังไงลองให้เราดู แต่ของเจ๊มันจะมีไมค์ในตัว
น้ำพึ่งเดือนห้าใครว่ามันหวาน องุ่นสามพรานที่หวานยังไม่ได้ครึ่ง หวานบาดอุรา ต้องตาติดตรึง ตากลมแล้วกลึงคิดถึงแต่ตา วันหวาน หวานทั้งวาจาหวานตาหวานใจ ซาบซึ้งสวงใน หัวใจ เสียวซ่าน หวานกิริยาหวานที่ตาซ่อนหวาน ซาบซึ้งสวงมานช่างหวาน จับใจ สวรรค์คงส่งลงมาให้เจอหรือว่าเธอ นั้นแปลงร่างได้ เหมือนต้องมนตราหรือนางฟ้าลงมา
นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่ชายพี่ผู้หญิงนะครับอันนี้เจ้าของพูลวิลล่าเนาะจะไปติดตั้งที่หัวหินนะครับชื่อพูลวิลล่าอะไรฮะเดี๋ยวเผื่อ
ครับ
ลูกค้าใน YouTube ผมจะไปเที่ยว
เฟิร์สบ้านพูลวิลล่าหัวหิน ครับเฟิร์
เฟิร์สบ้านพูลวิลล่าหัวหิน
สบ้านครับพูลวิลล่าหัวหิน
นะครับก็ขอเบอร์โทรหน่อยขอเบอร์โทรนิดนึงพี่
0982843596 ครับ
ขออีกรอบครับ
0982843596 ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าลูกค้าผมมาที่ดูทาง YouTube
ครับ
ร้านขายเครื่องเสียงไปนะครับมีส่วนลดไหมพี่ชาย
อ๋อมีครับเดี๋ยวลดให้
แล้วเดี๋ยวก็ยังไงก็โทรตามที่ พี่ชายให้เบอร์ไปแล้วกันนะแล้วก็ส่วนลดนู่นนี่นั่นเดี๋ยวพี่ชายเขาลดให้ 10% 20% ก็ว่ากันไป
ครับ <laughs> ครับผม
นะครับแต่เมื่อกี้ที่ดูรูปภาพนะครับบ้านสวยนะครับบ้านสวยน่าเที่ยวจริงๆนะครับโอเคนะพี่เนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับ